ก็สัญญาณพร้อมแล้วแหละที่เรานัดหมายกันไว้คุณอันวาสาและสสปัตตานีประชาธิปัตย์มาพูดมาคุยมาไถ่มาถามกันหน่อยประชาธิปัตย์เอ๊ยยังไงเนี่ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะฮะตอนนี้ เรียนเชิญครับ คุณอันวาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับคุณอันวาดูเหมือนว่าประชาธิปัตย์นี่โอ้โหวันนี้เป็นประเด็นอีกแล้ว
เป็นไงครับ
ระดับรองหัวหน้าพรรคเลยที่ออกมาแถลง เอาแค่นี้ผมถามว่าถ้ามันเป็นจริงนะผมใช้คำว่าถ้านะถ้ามันเป็นจริงเนี่ยแบบนี้เนี่ย คือประชาธิปัตย์เขาจะมีมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างไร จากกระบวนการของพรรคจะเป็นยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในอดีตเราคุณพัฒน์คงเห็นนะครับ ว่าตอนไม่ว่าจะเป็นทาง ตอนที่คุณ วิทยาแก้วพระใด นะฮะ แล้วก็คุณวิทูลนามบุตร นะครับที่เวลามีกรณีแล้วก็ แค่พาดพิงว่ามีเรื่องอะไรต่างๆที่ยังไม่ได้ทุจริตยังไม่แค่จะสอบเนี่ย เขาก็แสดง สปิริตที่จะลาออกทันที นะครับ อย่างวันนี้เนี่ย ในกรณีของรองหัวหน้าตอนนี้ทราบด้วยเหรอครับว่าเป็นใครอย่างนี้คุณพัฒน์
อ่ะก็คุณปรินมาแถลงข่าวแกมาแถลงข่าวว่าแกปฏิเสธแกไม่รู้
อ๋อโอเค พอดี ผมพอดีผมอยู่พื้นที่อะครับไม่ได้ดูข่าวด้วยซ้ำไปเพราะว่าช่วง
ครับ
หลายวันที่ผ่านมาในช่วงที่ปิดสมัยประชุมเนี่ยผมก็ลงพื้นที่ แล้วก็ไปดูไปพบปะพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับ ก็
อืม
หลายคนก็ถามอยู่ตลอด ในของผมนี่มันก็คือคำถามอย่างที่บอกอะ ตกลงเอาไงอยู่ยังไงไปยังไง <laughs> อยู่หรือไม่ ผมก็บอกว่าตอนนี้ผมยังอยู่ประชาธิปัตย์
เออเออ
ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่
เออ
นะครับ
เออ
ก็พยายาม
อืม
ทุกอย่างตอบว่ายังอยู่ยังอยู่ก็รออยู่ว่าประชาธิปัตย์จะเอายังไงกับผมแค่นั้นเองแหละ
อืม
ก็ถ้าถามผมว่า
อา
เมื่อกี้คุณโอ้โหพูดไปพูดมาลืมเลยคุณเอกถามอะไรนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเรื่องคุณอันวาเดี๋ยวเราคุยกันต่อแต่เอาเรื่องนี้ก่อนถามว่าในเชิงของพรรคแล้วเนี่ยปกติถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามันเป็นจริงนะสมมติมีสมาชิกพรรคคนหนึ่งแล้วไปก่อเหตุแบบนี้จริงๆเนี่ยพรรคเขาจะมีมาตรการยังไงฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยแค่ผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แค่ถูกพาดพิงว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเขาก็แสดงสปิริตลาออกแต่ผมก็ต้องบอกว่า คุณปินเขาแถลงข่าวว่าลาออกเมื่อกี้คุณพักบอกว่าลาออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ต้องบอกว่าก็ต้องชื่นชมนะครับอย่างน้อยที่สุดยังรักษามาตรฐานสิ่งที่เป็นความดีงามในอดีตของพรรคประชาธิปัตย์คุณปินบอกว่าไม่อยากให้กระทบกับพรรคใช่ไหมครับ
อืม
ก็เลยแสดงจุดยืนว่าขอให้ลาออกแล้วก็ขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยทำประพฤติปฏิบัติมาเป็นระยะเวลาที่ในอดีตมาตลอดต่อเนื่องมาตลอดนะครับซึ่งคุณปินที่เขาลาออกเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านเองเนี่ยถูกตั้งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งของกทมถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เสร็จทีนี้เมื่อท่านแสดงจุดยืนว่าอะไรที่จะพัวพันก่อนจะเป็นอย่างออกมาในผลอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ท่านก็แสดงสปิริตผมถือว่าก็ชื่นชมแต่ถามว่า คุณปรินถ้าสมมติว่าไม่ใช่ในช่วงของลาออกจะในช่วงที่เลือกตั้งเนี่ยจะของกทมเนี่ยถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในบริบทนี้จะลาออกหรือไม่เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า
อืม
เราดูในบริบทของคนที่ยังอยู่ทุกวันนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นรองหัวหน้าพรรค นะครับ
ครับ
ถูกปปช.ชี้มูลแล้วก็ยังอยู่นะ
อืม
หัวหน้าพรรคเองเนี่ย โดนทั้งเรื่องหน้ากากโดนทั้งเรื่องของถุงมือยาง ก็ยังไม่แสดงสปิริตก็ยังอยู่นะ ผมคิดว่าวันนี้
อืม
ไอ้อย่างนี้แหละที่จะทำให้พรรคเนี่ยมันแย่และตกต่ำไปเรื่อยๆ คุณปรินเนี่ยแสดงจุดยืนอย่างนี้ผมชื่นชมเขาเลยนะ
อืม
นี่เป็นวิธีการหนึ่งที่จะรักษาพรรค ผมพยายามบอกทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้บอกว่าเราต้องการที่จะช่วยพรรคให้มันดีขึ้นมา อะไรที่มันอยู่ในการเคลือบแคลงสงสัยวันนี้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเราทำผิดแล้วก็ขอโทษ นะครับแล้วก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอ ปวารณาจะทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรก็ว่าไปผมถึงพยายามทำทุกอย่างบอกว่าเนี่ยคือแนวทางที่จะกอบกู้ ชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ให้อยู่ในใจของ คนไทยที่เคยสนับสนุนเราเนี่ยในอดีตแล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะกทมสสหายเกลี้ยงเลยถูกไหมฮะ
อืม อืม
แล้วจะมีผลกระทบไหมกับเรื่อง
ครับ
ของการเลือกตั้งสกกับสข หรือผู้ว่า
เออ
มันกระทบแน่ถ้าผมบอกว่าไม่กระทบเนี่ย ผมก็คงเป็นคนที่พูดโกหกอ่ะผมไม่ทำอย่างนั้นน่ะ
เออ
ยิ่งเดือนนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนบวช กระทบไม่กระทบแน่นอน แต่กระทบแล้วจะแก้ยังไงแค่นั้นเอง
อืม
ที่จะเรียกร้องกลับมาเนี่ยผมถึงบอกว่าถึงเวลาแล้วไหม ที่เราจะต้องพูดความจริงยอมรับแล้วก็ฟังเสียงประชาชนยืนเคียงข้างเขาแล้วก็รับฟังความรู้สึกเขาว่าเขาต้องการอะไร วันนี้อย่าดีแต่พูดนะครับ
อืม
ดีแต่พูดว่าโอ้ยเราจะได้ 100% ถ้ากระแสยังอยู่อย่างนี้คุณจะเอาตรงไหน 100% น่ะ แล้วบอกว่า 100% ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็มีคนท้าไม่ใช่เหรอ บอกว่าขอลง100 ล้านเนี่ย พนันกันไหม อ้าวถ้าแน่จริงเขาก็พนันกับเขาดิผู้บริหารเนี่ย
อืม
ชัดเจนเขาก็ประกาศชัดเจนด้วย นี่ไง ผมเพิ่งบอกว่าวันนี้ก็ต้องอย่าลืมนะ
ครับ
วันนี้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเรามีผู้สื่อข่าวเป็นสิบสิบล้านคนน่ะ คือใครครับก็คือพี่น้องประชาชนที่เขามีกล้องมือถืออยู่ในมือ ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันกระจายแค่แป๊บเดียวเองรู้สึกทั่วประเทศเนี่ยรับรู้กันหมดแล้ว นะอันเนี้ย
อืม
โลกมันเปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยการจะสื่ออะไรต่างๆเนี่ยต้องอาศัยผู้สื่อข่าว ถูกไหมฮะเขาถึงเรียกว่า ใช้สื่อมวลชน
อืม
คำพูดว่าสื่อมวลชนเนี่ยแต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยสื่อมวลชนสื่อสาร แต่วันเนี้ย มันกลับเป็นมวลชนสื่อสารนะไม่ใช่สื่อมวลชนสื่อสารนะ มันกลับกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโลกเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยมันก็
อืม
ต้องพูดความจริงอ่ะ
อืม
มันหนีไม่พ้นหรอกคุณทำอะไรต่างๆเนี่ยเราอยู่ในสายตาของพี่น้องประชาชน
ครับครับ
ทุกคนจับตามองอยู่ทุกกระเบียดนิ้วอ่ะ ครับ
เออครับสิ่งที่เกิดขึ้นกรณีของ รองหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณวาบอกว่ายังไงเนี่ยมันกระทบอยู่แล้วแม้ว่า ประชาธิปัตย์เองจะหาคนใหม่มานั่งเป็นผู้อำนวยการแต่ข่าวที่เกิดขึ้นมันกระทบใช่ไหม
โทษ มันกระทบเนี่ยถ้าไม่กระทบผมว่าคำตอบนี้ผมไม่ต้องตอบด้วยซ้ำไป ถ้าไม่กระทบเนี่ยคุณปริญจะลาออกทำไมแล้วก็ยังอยู่สิ
อืม
ก็เลือกตั้งกันต่อถูกไหมล่ะครับ
อืม
มันกระทบอยู่แล้ว
ครับ อืมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะฮะคุณอันวาคือจากการสำรวจโพลของโพลต่างๆคุณอันวาเราเห็นว่า คือโอเคแหละดร.เอก็ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโพล ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้าง2บ้าง3บ้างอาจจะถึง4ถึง5ในบางโพล แต่ดูเหมือนว่าประชาธิปัตย์เองเขาก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรก็ยังคงนิ่งๆอยู่กับหรือว่าเขารับได้หรือเขายังไงฮะ
<coughs> ผมถามคุณพัฒน์นะวันนี้ทำไมถึงอยู่นิ่งๆไม่ออกแล้วออกมาจะกลัวชาวบ้านด่าหรือเปล่า จะต้องตอบข้อชี้แจงตอบอะไรกับชาวบ้านหรือเปล่ากระแสอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ยิ่งพูดว่าโอ้ยังไงก็ กระแสมันดีจริงไหมในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยเขารับรู้ เขารู้สึกได้นะฮะ พูดไปยังไงถ้าสมมติว่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไม่ได้ดีแต่เราบอกว่ายังไงเราก็มั่นใจดีเนี่ย เขาจะหมั่นไส้เอาเขาจะไม่เลือกเอาด้วยซ้ำไป
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องตอบคำถามเขาอะ ถ้าไม่ตอบนิ่งๆก็ไม่งั้นก็ออกมาสิไม่เป็นไรเลยก็ออกมาพูดเลย จริงๆแล้วทุกครั้งเวลาเลือกตั้งกทมเลือกตั้งอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเคยเห็นไหมครับตอนเวลาเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเขาจะแบ่งโซนกันเลยคึกคักมาก
อืม
ภาคใต้ดูหนองจอกดูอะไรต่างๆเนี่ยสสภาคกลางไปดูอีกฝั่งนึงภาคอีสานดูอีกส่วนหนึ่ง ช่วยกันลุมช่วยกัน หาเสียงช่วยกันชี้แจงแต่ครั้งนี้บรรยากาศมันเป็นยังไงล่ะครับ มันดีไหมล่ะ ความรู้สึกมันเดิมๆยังอยู่ไหม
อืม
มันยังอยู่ไหมฮะ
อืมครับ
นี่มันก็ชัดอ่ะ จะให้ผมพูดยังไงอ่ะผมพูดว่าอะไรก็ต้องพูดความจริง
อืม
บอกมาเลยว่าเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงผมเองก็ยืนหลักอย่างเงี้ยเคียงข้างประชาชนแล้วอะไรที่ถูกก็ถูก อะไรที่ผิดก็ว่าผิดไป
อืม ครับ
แล้วก็ยืนเคียงข้างประชาชนถึงมีบริบทผมต้องบอกว่าผมโกหกไม่เป็นอ่ะ
ครับ อืม
ทุกวันนี้เนี่ย
คุณอันวาอืม
ครับ
เชิญต่อครับ
ก็ทุกวันนี้ผมคิดว่า ผมพูดความจริงดีกว่าผมพยายามทำให้สิ่งที่เราบอกว่าเราพยายามจะกอบกู้พรรค ให้อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนอะไรที่มันเป็นแนวทางที่เขารู้สึกเนี่ยหรือเขาคิด เราตอบโจทย์ความรู้สึกเขาไหม อย่าไปฝืนอย่าไปอะไรความรู้สึกเขาเลยเพราะเขาเป็นคนเลือกเรา นะครับ
อืม
ถ้ายิ่งทำอะไรไม่เข้าท่าเนี่ยกระแสมันก็ไม่ได้ดีกับเราหรอก
ครับ
ผมเองพยายามทักท้วงพยายามพูดพยายามนำเสนอทุกครั้งที่ทำเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้ไง แต่พอบอกว่าไอ้นี่ไง พอมีเรื่องของการทุจริตเรื่องต่างผมก็ทักท้วงอย่าไปทำอย่างที่แก้ยังไง ก็บอกมาที่ ไปตั้งอย่างกรณีที่เรื่องของหน้ากากเนี่ยไปตั้งรองหัวหน้ามาสอบหัวหน้าอย่างเงี้ย มันซักฟอกขาวฟอกขาวอย่างมันได้เหรอ
<chuckles>
สังคมเขารู้สึกยังไงเขาไม่ได้โง่นะ ไอ้วิธีการอย่างนี้ต่างหากที่จะทำให้
อืม
พรรคนี่มันแย่ลง ไม่ใช่ไอ้วิธีการที่บอกว่าเฮ้ยพูดความจริงเราต้องทำความจริงให้ปรากฏ
อืม
และสุดท้ายที่จะไม่ส่งผมลงเห็นไหมล่ะเข้าใจหรือยังนะครับ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้ววันนี้กระแสเป็นยังไงผมลงพื้นที่เนี่ยก็บอก คนว่าออกเถอะยังมี คนพูดแต่คำเนี้ยออกจากพรรคเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ผมเนี่ยพยายามทักท้วงพยายามพูดเนี่ยเพราะผมต้องการอยู่พรรคนี้
อืม
ถามว่าเพื่อนๆเนี่ยในพรรคเนี่ย
อืม
หลายคนมีความรู้สึกเดียวกับผมไหมก็มี
อืม
แต่เขาไม่พูดเขาไม่ได้ทักท้วงไง พอเขาถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ออกจากพรรคแต่ผมเนี่ยทักท้วงเพราะ ผมยังอยากอยู่กับพรรค
อืม
ให้แก้ซะ ให้ทำสิ่งที่ถูกซะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านจะได้ยอมรับเรารักเราเหมือนเดิม นะครับ
ครับ
นี่ไงคือเหตุผล
นั่นหมายความว่านี่คือปัญหาหลักที่ หัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคที่เขาลงพื้นที่กันแล้วเขาก็มีการพาดพิงมาถึงว่าคุณอันวามีปัญหากับผู้บริหารพรรคนี่คือเรื่องนี้เหรอครับ
ก็เห็นไหมล่ะครับ เรื่องนี้ไง เรื่องหลายเรื่องไง เรื่องกรณีมาจากที่ไปโหวตสวนโหวตสวนเพราะอะไรเพราะตัวเองยื่นกฎหมายของตัวเองแท้ๆ แล้วอยู่ดีๆทางรัฐบาลบอกว่าไม่เอากฎหมายฉบับเนี้ย เอาถอน คว่ำจดหมายตัวเอง โดยไม่มีเหตุผลจะชี้แจงอย่างเงี้ยมันจะไปได้เหรอ
อืม
ที่ผมพูดก็หมายถึงม.44
อืม
ไง
ครับ
อะไรที่ไม่ดีก็ทำต่อสิประกาศเป็นกฎหมายไปเลยอะไรที่มันไม่ดีก็ยกเลิกมันซะ มันจะไปผิดมีปัญหาอะไรตรงไหนอ่ะ เราก็เป็นเสียงข้างมาก ทำดีประชาชนเขามองอยู่อ่ะ
อืม
เขาก็สนับสนุนเราเองอ่ะ ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าทำไม่ดีแล้วยังบอกว่าดีเนี่ย เราก็อาจจะดีในหมู่เราอ่ะแต่เสียงสนับสนุนก็หายลงไปเรื่อยๆอ่ะ ชาวบ้านก็ถอยเราไปเรื่อยๆอ่ะ หรือคนในพรรคเองก็ลาออกจากพรรคไปเรื่อยๆอ่ะมันดีไหมล่ะอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะอยู่กันอย่างนี้ไหมล่ะ
อืม
จะอยู่กันอย่างนี้ต่อใช่ไหมล่ะ ก็เอาสิถ้าอยู่อย่างเงี้ยก็เอา
ฮะ
วันหนึ่งอ่ะผมก็คงได้ออกอ่ะ
คือด้วยเหตุผลเหล่านี้มันกลายเป็นสิ่งที่มันจะเป็นจุดที่เขาตัดสินใจไม่ส่งคุณอันวาถูกไหม
คน ตอนนี้ก็ยังไม่พูดนะว่าจะไม่ส่ง แต่คนรอบตัวพูดถึงหูผมตลอดนะ แล้วถ้าไม่ส่งผมเนี่ยจะส่งใครอ่ะ ก็เห็นเอาคนที่มาแทนผมมาเวลาตอนลงพื้นที่เนี่ยผมเองยังไม่บอกเลยว่าจะลงมา
อืม
ไม่ได้นัดผมผมเป็นสสของพรรค แต่ไม่ได้ประสานไม่ได้อะไรเลย แล้วไปมีคนที่จะลงแทนผมเนี่ยเข้าไปในพื้นที่
อืม
ขอโทษครับ คนที่ลงจะแทนผมเนี่ยแพ้ผมมา2 รอบแล้วนะ ก็เอาเลยไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าคุณยืนยันว่าคุณกับผมเนี่ย นะผู้บริหารกับผมเนี่ยไปกันไม่ได้เพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันพูดความจริงแล้วก็มันรู้สึกว่าไปแทงจี้ใจดำของเขาเนี่ยก็เอาเลยครับ ไม่ให้ผมลงผมก็ออกได้ ไม่ส่งผมลงผมไปอยู่พรรคอื่นได้ถ้าพี่น้องประชาชนผมบอกว่าออกทุกวันนี้เขาก็พยายามพูดแล้ว บอกให้ พูดถึงศักดิ์ศรีของคนใน3จังหวัด วันนี้มันไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์กับผมนะ ประชาธิปัตย์ประกาศสงครามกับคนในเขตพื้นที่ของคน
อืม
จังหวัดชายแดนใต้นะ
อืม
ผมเป็นตัวแทนคนเดียวอ่ะ ที่เขาเลือกแล้วก็มีความหวังว่า จะทำหน้าที่เป็นเสียง กระบอกเสียงให้เขาพูดแทนเขา แต่คุณไม่ให้เกียรติผมเลย คุณลงพื้นที่ก็ไม่ได้ประสานผม จนคนในพื้นที่บอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมสสไม่มาบอกผมไม่ทราบเขาไม่ได้ประสานผม แล้วก็เขาไปในนาม อาจจะนามของรองนายกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ได้ประสานผมจะไปยังไง ผมก็มีมารยาทพอ
อืม
นะครับ
อืมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการติดต่อมาไหมคุณอันวาว่าทำไมถึงไม่แจ้ง
นี่ครับ ไม่มีครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่สนอ่ะ คุณไม่ติดต่อก็เรื่องของคุณอ่ะผมก็ทำหน้าที่ของผมในฐานะที่ผมเป็นสสเป็นตัวแทนที่นี่เนี่ยก็ยังเดินลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชน ยังสอบถามเขาว่าในกรณีของตัวแทนของตัวเองเนี่ยเจอบริบทอย่างนี้เนี่ย
อืม
ตัดสินใจจะให้เลือกเส้นทางไหนก็บอกผมมา ผมยัง
อืม
ตามเขา เขายังเป็นคนตัดสินใจร่วมกับผมอยู่ครับ
ครับ ฮะถ้ามันมีความคือผมคุยกับคุณอันวามาสักพักใหญ่แล้วนะไอ้เรื่องความชัดเจนว่าจะส่งไม่ส่งซึ่งจนวันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่ว่าเสียงที่เข้าหูคุณอันวาเนี่ยคือบอกไม่ส่งใช่ไหมฮะคือ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเขาชัดเจนวันนี้พรุ่งนี้ว่าปั๊บว่าเขาไม่ส่งคุณอันวาทำยังไงฮะ
ก็คุณพัฒน์ครับ วันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่ส่งเนี่ยเอาชัดๆเลยผมก็คงไม่ลงอ่ะ ถึงว่าจะลงไม่ได้เพราะคนที่เซ็นชื่อเนี่ยคุณคือหัวหน้า ถ้าเขาไม่เซ็นเราจะลงได้ยังไงนอกจากออกจากพรรคนี้ครับ
อา
ซึ่งผมก็คงต้องถาม
อา
ชัดเจนแหละทำหนังสืออะไรทุกอย่างเป็นเอกสารนี่แหละ แต่เขาก็คงจะยื้ออย่างนี้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ
อืม
แต่ผมก็มี เดดไลน์ให้เขาอ่ะ
ฮะ
ไม่งั้นก็จะกระทบในการที่จะ เป็นความหวังหรือว่าการที่จะลงเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในอนาคตเนี่ยผมคงไม่ให้รอให้ถึงวันนั้นนะครับ
ถามคุณอันวาจริงๆนะว่า วันนี้ในใจมีพรรคในใจหรือยังว่าถ้าประชาธิปัตย์ไม่ส่งฉันจะไปอยู่พรรคนี้เตรียมไว้หรือยัง
คุณพัฒน์ครับ ผมจะบอกว่าวันนี้ผมมีมาทาบทามไม่ต่ำกว่า5พรรคนะครับ แต่สิ่งที่ผมตอบคือขอให้ผมชัดเจนกับพรรคประชาธิปัตย์ก่อน
อืม
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็คือ ผมยังอยู่บ้านนี้ ผมก็เกิดจากบ้านนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมชัดเจนกับบ้านนี้ว่าผมไม่อยู่แล้วเนี่ยเรามาคุยกันว่าจะเอาอยัางไง
ฮะ
นะฮะ
มี5พรรคติดต่อมาแล้ว
ครับ ไม่ต่ำกว่าครับ
อืม ฮะ
จริงๆมากกว่าครับ
แต่ใจอะยังอยู่ประชาธิปัตย์
โถ พยายามทักท้วงพยายามทำทุกอย่างฝืนแม้กระทั่งโดนเหมือนจะเอาตีนถีบหน้าแล้วเนี่ย
<chuckles>
ทำเพื่ออะไรล่ะครับ ทำเพื่อให้พรรคนี้เข้มแข็งให้ได้ไอ้คนที่ไม่สมควรอยู่ก็ไม่ควรอยู่คนที่สมควรไปน่าจะเป็นคนอื่นไม่ใช่ผมนะ
เออ อืม อืม ครับผมถามได้ไหมว่าใน5พรรคเนี่ยในหรือมากกว่า5พรรคเนี่ย เป็นพรรคที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลไหมครับ
ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งสองฝั่งครับ
อ๋อ อืมซึ่งคุณอันวาก็ไม่ติดอะไรถ้าจะต้องไปอยู่พรรคที่ตรงข้ามรัฐบาลเอาพูดผมพูดตรงๆเอาไปอยู่ก้าวไกลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีคำชี้แจง ต้องถามคนของผมในพื้นที่ด้วย ไปได้ไหมเห็นด้วยไหม รู้สึก
อืม
ผมไปอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าถูกโฉลกหรือว่าถูกตามที่ใจต้องการไหมแต่ผมพูดตอนช่วงที่ผมลงพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ลงเจอเนี่ยผมก็จะบอกว่า 2-3 เดือนที่ผมลงมาเนี่ย มีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับมาพบเจอพวกเรามาช่วยเหลือนะครับวันนี้ผมก็ มีคนใจบุญนะครับ บริจาค เป็นที่นอนสำหรับคนที่ ป่วยที่ เขาเรียกว่าติดเตียงนะครับ
อืม
เขาบอกท่านอันวา คนป่วยติดเตียงมีเท่าไหร่ ผมยินดีบริจาคนะผ่านท่าน นะครับผมก็เอาไปแจกเขาส่งมาให้ผมผมก็เอาไปให้หลายพื้นที่ก็ไปในพื้นที่ของตำบลปียากับตำบล บางปู นะครับวันนี้ก็เป็นของบางปู แล้วก็มีผู้ใจบุญ เอาข้าวสารมาให้บอกคนในพื้นที่คงจะตกงานเยอะคงจะลำบาก เอาข้าวสารมา5 ตัน ให้ลงไปให้กับชาวบ้าน
อืม
ผมก็เดินลงไป ให้คนที่ลำบาก ยากจนให้เขาได้มีกินในช่วงของการถือศีลอดแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ให้มาเนี่ย ไม่ได้แยกว่าเฉพาะคนถือศีลอดหรือไม่ได้ถือศีลอดนะครับเป็นคนพุทธมุสลิมหรือศาสนาไหนก็แล้วแต่ท่านเข้าในหลักเกณฑ์ของผู้ยากจนเนี่ยท่านมาหาผมได้เลย ผมมีของเตรียมให้ท่านหมดครับ
อืม
นะผมก็ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สอบถามเขา
ครับครับ
ว่า มีพรรคมาทาบทามผมก็ถามเองเขาถามผมว่าตกลงยังไงจะไปไหนดี ผมบอกว่าผมต้องถามท่านแต่ผมจะเอาข้อเสนอทั้งหมดเนี่ย มาคุยกับพวกเราทั้งหมดอาจจะรวมเป็นกลุ่มๆแล้วก็ไปทีละกลุ่ม ว่าเขาเสนอมาพรรคนี้เสนออย่างนี้เสนออย่างนี้อย่างนี้พวกเราเห็นว่าควรไปที่ไหนก็บอกผมนะ
ครับ
แต่ผมก็จะบอกเหตุผลว่าทำไม
อืม
พรรครัฐบาลเป็นยังไงพรรคฝ่ายที่อยู่ฝั่งฝ่ายค้านเป็นยังไงอนาคตจะทิศทางไปแบบไหนเนี่ย พอรู้ข้อมูลระหว่างกันให้เหมือนใกล้เคียงที่สุดเท่าเทียมกันเนี่ยแล้วเรามาตัดสินใจร่วมกัน ว่า
อืม
จะให้ผมไปทางไหนผมยินดีครับ
ครับวันนี้เนี่ย14 เมษาก็จะรัฐบาลจะหมดวาระประมาณมีนาปีหน้าเหลือเวลาอีกประมาณ10 เดือนคุณอันวามี deadline ในใจไหมฮะว่าจะให้เวลาประชาธิปัตย์ถึงเมื่อไหร่
คุณพัฒน์ครับ กันยานี่ก็ถ้าอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยนะฮะ ผมว่ากันยานี่จะเป็นช่วงที่ นักการเมืองเนี่ย ทั้งจะลาออกทั้งย้ายพรรคเยอะคอยดูแล้วกันครับเพราะว่าหลังจากกันยาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ก็คงจะชัดเจนนั่นแหละใครจะอยู่ต่อหรือใครจะไปเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยก็คงได้เห็นข่าว สะพัดในช่วงนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะหมายถึงเรื่องของการสังกัดพรรคเรื่องอะไรด้วยครับ ก็ต้องดูบริบทของตัวกฎหมายตัวนี้ด้วยนะฮะ เพราะถ้าสมมติว่าการสังกัดพรรคไม่ได้ในกรอบของกฎหมายที่กำหนดไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าสังกัดพรรคไม่ได้ตามกำหนดอาจจะลงไม่ได้อย่างเงี้ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หลายๆคนคงจะได้ตัดสินใจกันผมเองเนี่ย คงจะถามกับทางพรรคเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
อืม
แล้วถ้าชัดเจนยังไงเนี่ยคือผมไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นปัญหาสำหรับผม จะให้อยู่หรือจะให้ไปเนี่ยผมรับได้ทั้งนั้นนะฮะ ผมเป็นนักการเมืองผมคิดว่าไม่ได้อยู่ที่ในส่วนของตัวผมกับแค่พรรคอย่างเงี้ยความรู้สึกจริงๆอยู่ที่พี่น้องประชาชนต่างหาก
อืม
ถ้าสมมติผมไปอยู่พรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขา
อืม
มีความสบายใจแล้วก็มีความรู้สึก ที่จะสนับสนุนและเลือกเราเนี่ย ถึงแม้จะเป็นพรรคเล็กเราก็คงต้องไปอยู่พรรคนั้น แต่บริบทของเหตุผลของการที่จะพรรคใหญ่พรรคเล็กเนี่ยผมว่าเราคงต้องชี้แจงให้เขาเห็นถึงความชัดเจนของกรอบการทำงานแล้ว
ครับ อืม
ก็วิธีการทำงานในการที่จะ มีพลังในการต่อรองในเรื่องของทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
ครับครับเห็นบอกว่าให้อดใจรอหลังสิ้นเดือนรอมฎอน จะมีอะไรเกิดขึ้นฮะ
นะ คงต้องไปถามทางหัวหน้านะฮะผมช่วงนี้ผมไม่อยากพูดอะไรที่แบบไปกระทบใครมากนะฮะเพราะถือศีลอด แต่ว่าหลังจากนี้ผมจะไม่กักผมจะพูดทั้งหมดอ่ะ
อืม
ต้องไปถามหัวหน้าพรรคว่า วันที่12ไปพบใครมานะครับ
12 เมษาย
ที่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แล้วไปพบแล้วก็วัตถุประสงค์อะไรแล้วเขาพูดยังไงตอบทุกอย่างเป็นประเด็นผมจะพูดให้เราฟังให้หมด
น
ซึ่งผมก็ทราบมาตลอดอ่ะ
ฮะ น้ำจิ้มได้ไหม
มันก็เป็นอีกเรื่องนึง
น้ำจิ้มได้ไหมคุณอันวา
อะไรนะ ครับ
น้ำจิ้มได้ไหมว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรเอาประเด็นน้ำจิ้มมานิดหนึ่ง เกี่ยวกับอะไร
ก็เรื่องประเด็นเรื่องของการอยู่ไม่อยู่ในพรรคนี้ด้วยแหละแล้วใครจะออกใครจะอยู่แล้วอีกกี่คน
อ๋อ
นะครับ
แสดงว่ายังมีคนจะทยอยออกอีกใช่ไหมฮะ
ก็ผมถึงบอกไงครับว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยพูดท้วงพูด เสนอข้อคิดเห็นอะไรต่างๆพยายามพูดพยายามแสดงข้อคิดเห็นเนี่ยเพราะผมอยากจะอยู่ต่อ
อืม
แต่อีกหลายคนเนี่ยที่เขาไม่พูดเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบผมนี่แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่แสดงออก แล้วก็ไม่ได้ไป พูดง่ายๆไปทักท้วงไปเสนออะไรในพรรคเพราะว่าวันหนึ่งเขาถือว่าถึงจุดที่เขาไม่นั้นแล้วเนี่ยเขาก็คงเดินทางออกจากพรรคไปแค่นั้นเอง
อืม ครับ
นะไม่จบแล้วครับยังไม่สุดฮะยังไม่สุดครับ
คุณอันวาเชื่อไหมว่าท่านผู้ชมของเราเนี่ย 5,000 กว่าท่านเนี่ยคอมเมนต์ที่ไหลเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยบอกคุณอันวาอยากให้คุณอันวา ออกไปเลยเพราะคุณอันวายังไงคนก็เลือกไปอยู่พรรคไหนก็ได้
ครับ
อืม
เพราะผมถึงบอกไงว่าผมเอาความรู้สึกของคนเลือก ผมรู้สึกว่า
อืม
เขาเลือกยังไงวันนี้เนี่ยลงในพื้นที่ลองไปดูในเพจในไลน์ผมอะ คำให้ออกจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีมาตลอด เดินลงพื้นที่ก็เจอมาตลอด วันนี้ก็เจอเมื่อวานก็เจอเมื่อวานซืนก็เจอ นะครับ ถามว่าเข้าหูผมนะ เข้าหูผมผมฟังไหมรับฟังคิดไหมเอามาคิดหนักเลยครับ
อืม
แต่ทุกอย่างเนี่ย ไว้ถึงเวลาที่จำเป็นแล้วก็รอบคอบที่สุด แล้วก็มีเหตุผลที่สุดอย่าใช้ความรู้สึกโกรธเกลียดผมไม่ได้โกรธเกลียดหัวหน้านะ แต่ผมมองว่าใครที่เหมาะสมที่จะนำรัตนาวาลำนี้ออกมาสู้ฝั่งออกมาสู้คลื่นโต้คลื่นเนี่ย แล้วก็นำความสำเร็จให้กับ พี่น้องประชาชนมากกว่า นะครับ ผมมองตรงจุดนี้
อืม ครับครับ
ที่พยายามพูดจะปากฉีกเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้พรรคมันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
อืม
นะครับแก้ปัญหาเถอะครับ
ครับ
คิดเถอะครับคุณเหมาะที่จะอยู่ในตำแหน่งอีกหรือไม่ ผู้บริหารชุดนี้ควรจะอยู่อีกไหมควรต้องออกแล้วถ้าจะแก้นะ ขอพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
อืม
การที่จะทำให้พรรคมันดีขึ้นเนี่ยมันคงต้องพูดความจริงอ่ะบางทีความจริงอาจจะทำให้ความรู้สึกของคนที่ฟังเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันไม่พอใจรู้กระทบจิตใจ
ครับ
ผมบอกงี้ฮะ โรคเนี่ยบางครั้งต้องโรคบางอย่างต้องใช้ยาแรงไม่งั้นรักษาโรคไม่ได้นะครับ ประชาธิปัตย์วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ป่วยหนักมาก ถ้าไม่แก้ให้ถูกทางเนี่ยประชาธิปัตย์ อนาคตข้างหน้า อาจจะไม่มีอนาคตสำหรับคนที่เป็นคนรุ่นหลังที่จะคาดหวังกับพรรคนี้แล้วนะครับ ผมขอพูดอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้แหละ
ครับสุดท้ายฮะ
ใครจะว่ายังไงจะไม่ให้ผมอยู่จะไล่ผมออกก็เชิญครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับสุดท้ายเนี่ยนอกจากฝากถึงผู้บริหารพรรคแล้ว อยากให้ฝากอะไรถึงกับประชาชนผู้สนับสนุนเราด้วยฮะ
ก็ ต้องบอกว่า พยายามนะครับใจเย็น แล้วก็ มีสติ ในการที่จะเลือกในการที่จะเสพข่าวนะครับแล้วก็หาข้อมูลฟังหลายๆสื่อฟังหลายๆด้านไว้นะครับ จะบอกว่าวันนี้ทุกคนเจอความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันหมด ขอให้มีความอดทนนะครับ แล้วก็อย่าท้อ ในชีวิตทุกวันนี้ เราเจอบริบทของการที่จะต้องสู้กับอุปสรรคทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เฉพาะท่านคนเดียวนะครับที่ลำบากทุกคนลำบาก นะครับแต่ขอให้สู้ ปกตินะครับปัญหามันไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอก เมื่อถึงจุดที่มันต่ำสุดเมื่อไหร่มันก็จะเด้งขึ้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เราแก้ได้ปรับได้หรือทนได้เนี่ย ก็พยายาม ใจนิ่งๆสู้กับมัน อดทนกับมันให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับ ในการใช้จ่ายทุกวันนี้ในทุกอย่างที่มัน ของมันแพงนะครับการหาเงินเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็พยายามประหยัดมัธยัสถ์นะครับ แล้วก็ทำสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่เป็น เพื่อนบ้าน คนรอบตัวหรือแม้แต่ตัวเราเองต้องพยายามนะครับวันนี้ถ้าสมมติว่าเราคาดหวังกับใครไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราต้องพึ่งตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจกับคนข้างๆให้ได้อย่างเงี้ยครับ ผมเนี่ยเจออะไรมาเยอะผมยังสู้เลยครับ
อืม
ตัวเองคนเดียวกับในพรรคเนี่ยเจออุปสรรคมาเยอะสู้ครับ ไม่ท้อครับ เพราะผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ย มันจะมีขึ้นได้ถ้าเราพยายามมากพอ ถ้าเราไม่เคารพตัวเองเราคิดว่ามันทำไม่สำเร็จเนี่ยเราเองยังคิดว่าเราไม่สำเร็จเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวเราแน่นอนเพราะฉะนั้นสร้างความรู้สึกสู้ในใจกับตัวเราเอง ให้มาก่อนแล้วก็ช่วยคนข้างๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อสังคมมันอยู่ในทิศทางที่มันควรจะไปเนี่ยอดทนนิดเดียวนะครับนิดเดียวสักพักหนึ่งอะไรที่เป็นอุปสรรคสิ่งเลวร้ายมันก็จะผ่านไปครับ
อืมครับครับแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณอันวาครับที่มาพูดคุยกันในวันหยุดแบบนี้นะครับก็มีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับคุณพัฒน์ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณอันวา สาและนะครับสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็คุยกันหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องของ กรณีของประชาธิปัตย์ตอนนี้นะครับสภาพประชาธิปัตย์ภายในที่กำลังมีปัญหานะครับเรื่องของรองหัวหน้าพรรคนะครับที่ มีกรณีที่เปิดโปงออกมาว่ามีถูกกล่าวหานะครับว่าไปลวนลามผู้หญิงหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับก็วันนี้คุยกันหลายประเด็นนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ